สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิมาเปลี่ยนกระถางบอนสีโบราณเนาะบอนสีสะสมอีกตัวหนึ่งของแม่กำนันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะค่ะ คือ บอนสีกวนอิม เนาะค่ะนะตัวนี้ชื่อว่าบอนสีกวนอิมเด้อ นี่ เป็นบอนสีขาว ลักษณะใบเขาก็สิมีใบยาว ใบยาวเนาะนี่มีพื้นใบสีขาว แผ่นใบเขาสีขาว กระดูกใบกับสีเขียวอ่อน เส้นใบสีเขียวอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือกวนอิมเนาะค่ะ ลักษณะใบ ปลายใบแหลมค่ะ ขอบใบกับ สีเขียวแก่เนาะค่ะเนาะมีขอบใบสีเขียวแก่ หูใบรูดเนาะค่ะ อันนี้คือหูสั่นมากหูรูดเนาะค่ะเนาะนี่คือหูรูด ถ้าเป็นประเภทใบแล้ว ถ้าหูรูดก็สิแม่นบอนประเภทใบไผ่เนาะค่ะเนาะ เป็นบอนใบไผ่ใบ แต่ก็สิกว้างแน่เนาะมีสะโพกเว้าเนาะค่ะ มีสะโพกนี่สะโพกเพิ่น สิเว้าเว้ายักยักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือหน้าใบเขาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหลังใบค่ะ มาเบิ่งหลังใบ หลังใบของกวนอิมก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ หลังใบก็สิเห็นเส้นใบได้ชัดเจนเนาะ เห็นเส้นใบสีเขียวอ่อนได้ชัดเจนเนาะค่ะ ก้านใบก็สีเขียวอ่อนเนาะค่ะเนาะก้านใบก็สีเขียว ก้านใบสีเขียวเนาะค่ะ อันนี้ เป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่แม่กำนันสะสมอยู่ ซึ่งก็มีสตอรี่คือกันเนาะค่ะสำหรับบอนต้นนี้ค่ะ ก็เกิดจาก อันแรกๆที่แม่กำนันก็ได้มาต้นหนึ่ง เอามาเลี้ยงไว้ เอามาเลี้ยงไว้ก็บ่ขึ้นจ้าเทื่อเนาะค่ะ ขึ้นมากะ ยุบไปยุบไปก็เลยที่นี่ เอ๊ะ แม่กำนันก็มาผิดสังเกต ต้นอื่นเขาก็ขึ้นมีแต่งามขึ้น แต่ตัวนี้ก็ที่แรกขึ้นมาก็ทรงงาม แต่ก็ยุบไปที่ละใบสองใบค่ะ ที่นี่แม่กำนันก็เลยมาลื้อเบิ่งหัวเนาะเกือบแม่นบ่ทันค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องไปเกือบแม่นแม่กำนันลื้อบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่าพอลื้อออกมาแล้ว ปรากฏว่า รากเขาก็เน่าเบิดค่ะ หัวเขาก็เน่าพร้อมเด้ เกือบแม่นบ่ลื้อตัว ค่ะ เกือบแม่นบ่ลื้อเนาะพอลื้อมาแล้วรากก็เน่าหัวก็เน่าเหลืออยู่นิดนึงค่ะ เหลืออยู่นิดนึง ที่แม่กำนันตอนนั้นก็ได้เฮ็ดคลิปไว้อยู่เนาะแม่กำนัน ปีที่แล้วเนาะ ได้เฮ็ดคลิปไว้อยู่ เหลืออยู่นิดนึงก็เลยเอามาพา ค่ะ เอามาพาหัวน้อยๆนั่นได้6ชิ้นเนาะค่ะเขาก็ขึ้นให้แม่กำนันทอนี่เนาะค่ะเนาะนี่3ชิ้น3ต้นนี่ เขาขึ้นให้ เขาขึ้นมาให้แต่ต้นนี้สีสมบูรณ์สีสมบูรณ์กว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่เนาะต้นนี้สมบูรณ์กว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่เนาะค่ะไอ้ต้นนี้ ด้วยเป็นหยังค่อยขึ้นหกชิ้น นี่คือได้สามกระถางแม่กำนันกะเขาขึ้นให้สามกระถางก็ดีแล้วเนาะ <laughs> ด้วยที่หัวเขาบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ มาเบิ่งที่นี่ กระถางนี่สิขึ้นซ้าซ้าเนาะค่ะ สองกระถางนี่สิขึ้นซ้าซ้า แม่กำนันก็คิดว่าสิบ่ขึ้นแล้ว อันนี้เพิ่นขึ้นไว อันนี้แสดงว่าชิ้นนี่เพิ่นสมบูรณ์กว่าหมู่ เพิ่นก็เลยขึ้นไวเนาะ อันนี้พอดี พอขึ้นไวแล้วใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ถ้าเขาขึ้นไวเฮาก็เลยมาเปลี่ยนกระถางจากไซส์นี่เนาะ แต่ก่อนก็กระถางไซส์เดียวกันนี่แหละ มาเปลี่ยนจากไซส์นี่เป็นไซส์นี่ เขาก็เลยใหญ่แหมนั่น เขาใหญ่กว่าหมู่ ทั้งๆ ที่กะบอนก็พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ก็เกิดก่อนเนาะ การผ่าหัวบอนเขาสิบ่เกิดพร้อมกันเนาะค่ะ ชิ้นใดที่เขาสมบูรณ์เขาก็สิเกิดขึ้นก่อนหมู่เนาะ อันนี้มีหน่อมาแล้วเด้นี่ <laughs> อันนี้คือหน่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นนี้สองต้นนี้ขึ้นซ้าซ้า แต่ซ้าถึงสิซ้า แต่ว่าก็บ่เสียเที่ยวเนาะ พุ้นน่ะ พาลูกมาพร้อม <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่มีลูกมาพร้อมค่ะ มีหน่อพร้อมเนาะ อันนี้มีหน่อพร้อม ถ้าหากว่าแม่กำนันสิแยกนี่ ก็สิแยกได้หลายต้นเด้ แต่ว่าแม่กำนันบ่แยกดอก แม่กำนันสิเปลี่ยนกระถางซื่อๆ เนาะ มื้อนี้สิมาเปลี่ยนกระถางเนาะค่ะเนาะ ไซส์นี่ก็สิเปลี่ยนใหญ่ขึ้น อีกไซส์นี่ก็สิเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น แต่ว่าก็ตามการเปลี่ยนกระถางก็ตามขนาดของต้นบอนเฮาเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ก็สิใหญ่แน่แล้ว เฮาก็สิเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง 8 นิ้วเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งวัสดุที่แม่กำนันสิใส่มื้อนี้สำหรับดินปลูกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดินปลูกที่แม่กำนันสิใส่มื้อนี้ก็คือดินใบไม้หมักเนาะค่ะเนาะ นี่ เพราะว่าใบก้ามปูแม่กำนันเบิด <laughs> เฮาก็ใส่สิ่งที่เฮามีอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่กำนันได้หมักดินไว้ อันนี้ก็กว่าแล้วล่ะ กะรู้สึกว่ากะสิใส่ได้อยู่เนาะค่ะ ใส่ได้อยู่ เพราะว่ามีความร่วนซุย แล้วก็มีความโปร่งพอสมควร อยู่ในนี่ก็มีทั้งใบชมพู่ มีทั้งใบก้ามปูแหละค่ะเนาะ มีทั้งใบบักขามเนาะค่ะ ผสมกันเนาะค่ะ มื้อนี้กะสิมาเปลี่ยนกระถางค่ะ ก่อนอื่นกะสิเปลี่ยนกระถางต้นใหญ่นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนต้นใหญ่ก่อน เฮาก็สิใส่ดินปลูกไป อันบ่ได้ห้อง บ่ได้รอง จริงๆ แล้วก็ต้องมีถ่านหรือว่ากาบบักพร้าวสับรองก้นกระถางเนาะค่ะ มื้อนี้แม่กำนันบ่มี บ่มีเนาะ ก็เลยใส่บ่ต้องรอง <laughs> เอาจังซี่โลดเนาะค่ะ เอาเฮ็ดง่ายๆ สิ่งที่เฮามีอยู่นี่แหละค่ะ เฮาก็ใส่ดินไปจักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่ดินไปจักครึ่งหนึ่งก่อน เห็นบ่เนาะค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ ที่นี่เฮาก็เอาต้นบอนสีเฮานี่มานี่ รากเยอะนะคะ ประคอง ประคองไว้เนาะค่ะ คว่ำลงโลด นี่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ เห็นรากเขาไหมคะ รากเยอะนะคะ นี่ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เลย นี่ ใส่โลดแบบนี้โลดเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ใส่ไปแบบนี้ ตั้งไปแล้วกะเอาดินใส่เลยค่ะ การเปลี่ยนกระถางแบบนี้บอนเฮาก็สิบ่ซ้ำปานใดค่ะ บ่ซ้ำปานใด ถ้าเปลี่ยนกระถางแบบล้างรากไปเลย ล้างออกเบิดเลยนั่น อันนั้นบอนเฮาก็สิโทรมจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ถ้าเฮาเปลี่ยนแบบนี้บอนก็สิบ่โทรมปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเคล็ดลับการเปลี่ยนกระถางเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็สิบ่กดเนาะค่ะเนาะ เคาะเบาๆ เคาะเบาๆ ส่ำนี้ อันนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นกระถาง 8 นิ้วเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับต้นนี้มันต้นใหญ่ค่ะ แต่ต้นนี้ต้นน้อยเฮาเปลี่ยนกระถางเป็น 6 นิ้วก่อนค่ะ 6 นิ้วก็ใส่คือเก่าค่ะเนาะ บ่มีแนว บ่มีบักพร้าวสับ บ่มีบักพร้าวสับก็เลยใส่เลย ใส่ดินครึ่งนึงจังซี่เนาะค่ะ ต้นบอนมาเบิ่ง รากบ่ธรรมดาคือกันเนาะ ต้นน้อยๆ ค่ะ มีหน่อเต็มเนาะค่ะเนาะ นี่ หน่อเต็มหนึ่งเนาะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะยังสิบ่ทันได้แยกเนาะค่ะ เปลี่ยนไปก่อนค่ะ เปลี่ยนไปก่อน เห็นบ่คะ เห็นรากเขาบ่ นี่ค่ะ แบบนี้ต้นบอนเฮาก็จะบ่โทรมเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังจั่งค่อยบ่แยกล่ะแม่กำนันว่าซั่น แม่กำนันสิปลูกไว้เป็นบอนฟอร์มกอไหมค่ะ ฟอร์มกอโชว์งามๆ เนาะ บอนสะสม บอนกวนอิมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกไว้ให้เป็นฟอร์มกอเนาะค่ะ ก็เลยบ่แยกให้เขาขึ้นมาแบบนี้ล่ะ นี่ เท่านี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้จากบอนผ่าชิ้นเดียวเนาะ เกิดหน่อมาพร้อมนะคะ เกิดหน่อมาพร้อม หลายหน่อพร้อมเด้นี่ ถ้าสิแยกเป็นหน่อก็ได้หลายต้นเนาะค่ะ แต่แม่กำนันเฮ็ดบอนฟอร์มกอเนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ส่ำนี้ เฮาก็บ่ต้องกดเนาะค่ะ เปลี่ยนกระถางแบบนี้ เขาก็สิบ่กระทบกระเทือนกับรากเขาหลายเนาะค่ะ นี่ เฮาก็หดน้ำเลยค่ะ หดน้ำเลย เรียบร้อยแล้ว เฮาก็หดน้ำ ตั้งไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ตั้งไว้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าก็หวังว่าคือสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเนาะค่ะเนาะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ